โอกาสคณะสงฆ์มีหลวงพ่อพระครูวีรวงบัญหารเจ้าคณะอำเภอสว่างวีรวงเป็นต้นเป็นประธานขอจเจริญพรท่านสาธุชนมีท่านสุภาพพิมิตรเป่าริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธาน,นีเป็นต้นเป็นประธานวันนี้ได้ กันงดงามก็ทำให้เกิดความปพื้มปิติอินดีตั้งแต่เช้าเห็นฝนตกก็นึกว่าจะไม่มีญาติโยมหรือว่ามีก็อาจจะน้อยแต่วันนี้ก็หนาแน่นก็ทราบมาว่าอยู่ศาลาการเรียนหลังโน้นก็แน่นก็เต็มเพราั้นก็เห็นแล้วก็ดีใจ องการร่วมใจพักรักสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเดิมทีนั้นก็คือร่วมใจพักรักพระพันปีหลวงเมื่อกลางสัปดาห์ทางสำนักปลัดนายกรัฐมนตรีท่านได้แจ้งมาว่าควรที่จะใช้ชื่อให้ตรงกับราชกิจจานุเบกษาขอให้เปลี่ยนได้ไหมทางคณะผู้ จัดงานก็เลยบอกว่ายินดีขอให้ถูกทําให้ถูกให้ให้เหมาะให้ควรเพราะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ทําเพื่อเฉลิมพระเกียรติเพื่อเทิดทูนยกย่องอันไหนจะเหมาะอันไหนจะควรทางคณะผู้ดําเนินการก็ยินดีโครงการนี้เกิดขึ้นก็เนื่องจากว่าคณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานีนั้นได้ น้อมสำนึกในพระมาหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงที่พระองค์ได้เจริญพระชนมายุมาถึง9 0พรรษาถือได้ว่าเป็นมหามงคลถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปก็คืออายุวัฒนมงคลที่จะเจริญอายุมาถึง90นี้หาได้ยากมากแต่พระองค์ก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญญาบรารมี เพราะฉะนั้นก็เลยได้จัดโครงการนี้เพื่อให้สอดคล้องกับที่รัฐบาลได้จัดพิมพ์หนังสือทศชาติปณิธานมหาบุรุษไม่เปลี่ยนแปลงฉบับยานวัชิระขึ้นก็ให้มีกิจกรรมดังที่ท่านรองผู้ว่าได้ปลาลบถึงท่านวิษนุเครืองามได้กล่าวในวันแถลงข่าวว่าโดยส่วนมากประชาชนหรือว่าชาวพุทธเราเนี่ยจะรู้จักอยู่ ประมาณสามชาติหลักๆก,ก็คือพระเตมีใบชาติที่สองก็คือมหาชนกที่เราจะฟังวันนี้แหละแล้วก็ชาติที่สามก็คือพระเวสสันดรอันนี้เราจะรู้จักเราเคยได้ยินแต่ว่าพระเจ้าสิบา้าแต่ไม่ไม่ได้เคยได้ฟังมากบางท่านบางคนก็อาจจะเคยได้ฟังก็เลยเป็นโอกาสดีในวาระมหามงคลเช่นนี้ คณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ปรึกษาหารหือกันจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อล้อมจิตล้มใจล้อมรวมดวงจิตดวงใจของพระสงฆ์นิกรของอพราพบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระสงฆ์นิกรของสมเด็จพระราชชนีพันปีหลวงได้ถวายเป็นพระราชกุศลวันแรกหรือว่าครั้งแรกจัดที่วัดปากน้ําเป็นการบําเพ็ญ เมตตาบาลามีวันนั้นก็ได้ทราบข่าวมาว่าพายุจะเข้าแต่เพราะเป็นบารมีเมตตาบาลามีของพระโพธิสัตว์ฝนก็เลยไม่ลงก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคแต่วันนี้เป็นวิริยะบารมีเพราะฉะนั้นวิริยะบารมีนี้ก็ทดสอบทดสอบทางคณะผู้จัดเจ้าของพื้นที่ก็คือ ท่านระครูวิรวงบรรหารท่านเจ้ากนํำเภอท่านนายอำเภอท่านธนัดชายทวีปที่เป็นเจ้าเ,เป็นนายอำเภอผู้ดูแลท่านวิลศักดิ์ปทุมพิมพ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแกงโดมแล้วก็ท่านผู้นำหมู่บ้านว่าจะมีวิริยะมีความเพียรนขนาดไหนหรือแม้กระทั่งทดสอบบารมีของท่านรองผู้ว่า ว่าท่านรองผู้ว่านั้นได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วจะมารับเราเพราะว่าฝนตกหนักเหลือเกินเจ้าคณะเพลหลายๆรูปที่อยู่หลังอัตมาภาพนี่ที่มาช้าเพราะว่าฝนตกหนักถนนน้าเจิ่งนองเต็มถนนหมดน้ําขึ้นครึ่งรถวิ่งมาก็ลําบากแต่ท่านก็พยายามมาอันนี้เป็นการทดสอบบาร,รมีของท่านรองผู้ว่าเหมือนกัน พราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดด้วยถ้าพวกเราหรือว่าท่านผู้ว่าบอกว่าไม่ไปหรอกฝนตกที่นอนก็คงจะตกท้อถอยท,อถท้อแท้หยุดไม่มานี่ก็คือก็ทำให้การบำเพ็ญบาร,รมีของเรานั้นถดถอยลงแต่ว่าท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าก็มาจนได้มาเป็นประธานท่านมาแต่เช้าเ มาไล่เลี่ยกันกับอาตมาด้วยซ้ำไปตั้งแต่ก่อน9โมงก็ต้องขอบคุณอันนี้ประการหนึ่งของอีกประการหนึ่งก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอแล้วก็หลายๆส่วนที่ได้มาพร้อมเพียงกันแม้กระทั่งญาติโยมสาธุชนที่ได้มาพร้อมเพียงก,กันนั้นก็คือมีจุดประสงค์เดียวกันก็คือมาเทิดทูนยกย่องใน สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอันนี้คือสำคัญเป็นหลักให้พวกเราได้ยึดที่พวกเรามาพร้อมเพียงกันอยู่นสถานที่อย่างนี้มหาชนกชาดกจะมาขอยกมาสองประเด็นประเด็นแรกก็คือพระราชเทวีหรือว่าพระมเหสีของพระเจ้าอาริธะชนก เมื่อสงครามระหว่างพี่กับน้องแย่งราชสมบัติกันเมื่อทราบข่าวว่าพระเจ้าอริษฐชนกผู้เป็นพระสวามีแพ้สงครามสวรรคตในสงครามถ้าเป็นคนทั่วไปท่านสาธุชนก็จะฟูมฟายร้องห่มร้องไห้หรือแม้ก็อาจจะวิ่งออกไปให้เขาเอาดาบจ่อคอก็ได้ เอาดาบฟันคอก็ได้แต่เพราะความเป็นนางแก้วของพระมเหสีของพระเจ้าอริธฐชนกพอทราบข่าวว่าฝ่ายพระสวามีแพ้คิดการใหญ่นั่นก็คือปลอมพระองค์เป็นสามัญชนอันไหนพอจะหยิบได้อันไหนพอจะถือไปได้ออกจากนอกวังไปคนเดียว โดยที่พระองค์ไม่รู้เลยว่านอกวังนั้นเป็นอย่างไรไม่เคยรู้เลยว่าเมืองกาลจัมปานั้นไปทางไหนแต่ก็มีพระประสงค์ที่แน่วแน่ว่าที่จะไปเมืองกาลจัมปามืดมนไปหมดเพราะว่าเคยอยู่แต่ในรั้วในวังแต่เพราะความเป็นนางแก้วเนี่ยทำให้พระองค์มีพระปีชามีความฉเฉลียวฉลาด จนกระทั่งไปครบในคำภีในหนังสือท่านบอกว่ามีพระอินทร์มาช่วยให้ไปถึงเมืองจำปากาลจจำปาพระมเหสีของพระเจ้าอริธาชนกเปรียบได้เสกเช่นกับสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเราลองหลับตานึกดูว่า เหตุการณ์สำคัญสำคัญในบ้านเมืองที่เกิดความวุ่นวายอะไรต่างๆที่ผ่านมาเท่าที่ธรรมภาพจำความได้พระองค์ทรงแก้ปัญหาด้วยความชาญฉลาดสมกับเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์หรือจะถวายพระนามพระองค์ว่าเป็นนางแก้วคู่บารมีของสมเด็จพระเจ้าจากักรพรรดิก็สามารถที่จะขนานพระนามพระองค์ได้ นางแก้วนี้ไม่ใช่จะเกิดได้ทั่วไปท่านสาธุชนนางแก้วนี้เกิดขึ้นได้เฉพาะกับพระเจ้าจากักรพรรดิแล้วสมเด็จพระชนากาทิเบศบรมพิษพระราชสมาภารเจ้าหรือว่าพระหาราชเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าจากักรพรรดิหรืออาตมาตเชื่อ ตามที่คำภีได้กล่าวไว้เนื่องจากว่าพระเจ้าจากักรพรรดนั้นพระองค์จะบำเพ็ญพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของหมู่ประชาอาณาประชาราชลองหลับตานนกดูว่าโครงการในพระราชดำริของพระสมเด็จพระบรมชนก,กาธิเบศรบบ์มหาราช พระองค์ดำริคิดค้นโครงการแต่ละอย่างแต่ละอย่างขึ้นมาไม่ใช่เพื่อประโยชน์ไม่ใช่เพื่อความสุขของพระองค์แต่เป็นไปเพื่อประโยชน์นสุขของอาณาประชาราษฎเพราะฉะนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนี้ พระองค์เป็นนางแก้วผู้บาร,รมีของสมเด็จพระชนากาธิเบศพระองค์ก็คิดโครงการโน้นโครงการนี้แล้วก็แก้ปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองด้วยพระปีชาปัญญาปีชาสามารถของพระองค์อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งในมหาชนกประเด็นที่สองก็คือพระมหาชนก เมื่อออกสำเพาาะไปค้าขายจากกาละจำปาจะไปค้าขายสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิอยู่ที่ไหนบ้านเรานี่แหละบ้านเรานี่ก็เรียกว่าสุวรรณภูมิไทยพม่ากักมพูชาลราหรือแม้กระทั่งขึ้นไปทางเหนือเข้าเขตประเทศจีน บางส่วนเรียกว่าสวณภูมิจะมาสุวรณภูมิไปเกิดพายุปันป่วนกลางทะเลเรืออับปางกลางทะเลคนทั่วๆวไปคนไม่มีสติคนไม่มีปัญญาถ้าจะพูดภาษาหยาบๆก็บอกว่าคนเขาก็จะอ้อนวอน เทพไทยเทวาที่ตนกราบไหว้บูชาให้มาช่วยนี่แหละคือเป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าคนเมื่อถึงคราวยามวิบัติขาดสติแล้วก็จะเรียกร้องว่าทำไมไม่มาช่วยคนโน้นคนนี้ทำไมไม่ไม่มาช่วยท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอทำไมไม่มาช่วยเรายังไม่ได้ช่วยตนเองก่อน อยากให้คนโน้นคนนี้มาช่วยแต่พระโพธิสัตว์พระมหาชนกไม่ได้เป็นเหมือนคนทั่วทั่วไปไม่ได้เป็นเหมือนชาวบ้านเมื่อเกิดปัญหาหนทานอันมืดมนไม่รู้จะไปที่ไหนมองไปที่ไหนก็มีแต่น้ําแต่ทํำยังไงไม่ได้นั่งรอความตายไม่ได้นั่งรอว่าคนโน้นคนนี้จะมาช่วยท่านช่วยตนเองก่อนช่วยตนเองก่อน พยายามที่จะกระโดดน้ำนคือปีนขึ้นเสารกระโดงเรือนให้พ้นจากพวกปลาลายในคำพีท่านบอกว่าปลาลายพวกเต่าพวกปลาก็จะคงจะเป็นปลาฉลามปลาอะไรที่มันดู้ายกินคนท่านก็พยายามแหวกว่ายว่ายน้ำลอยคออยู่ในทะเลไม่เห็นฝั่ง เจ็ดวันเจ็คืนคนที่คอยหัวเลาะก็มีคนที่เยาะเย้ยก็มีบอกว่าจะพยายามไปยังไงถ้าพยายามไปทำไมทั้งๆที่ฝัง่งก็ไม่เห็นโดยเฉพาะนางมณีเมฆขลาที่เป็นเทวดาที่รักษาพื้นมหาสมุทรตัวเองไปเที่ยวงานสโมสรสมาคมของเทพ ถ้าจะเป็นเหมือนกับชาวบ้านเราก็คงจะเป็นงานบุญงานมหรสพของเทพก็ไปเพลิดเพลินอยู่เจ็ดวันไม่ได้ตรวจดูท้องทะเลว่าใครมีบุญที่จะพอช่วยเหลือนึกขึ้นได้สั่งเมานึกขึ้นได้ก็เลยตรวจดูท้องทะเลเห็นพระมหาชนกลอยคออยู่ต้องไปช่วยแต่ก่อนที่จะไปช่วยก็คล้ายๆว่าไปดูหมิ่นก่อน หัวเราะนี่ท่านจะพยายามไปทำไมดูสิมีแต่น้ำมองไปที่ไหนก็มีแต่น้ำ,นำไปเยอะเยเ้ยก็เปรียบเสมือนกับคนเราเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรมุ่งมั่นที่จะทำอะไรมันก็มีปัญหามีอุปสรรคมีคนโน้นคนนี้มาบอกว่าเฮ้ยท่านจะทำไปทำไมทำไปแล้วไม่เห็นจะได้อะไรทำไปแล้วไม่เห็นมีคนโน้นคนนี้เขามาเห็น คนก็จะมานั่งหัวเราะนางมณีเมฆขลาก็เหมือนกันแรกๆก็ไปย่อเยอ้ยพระบพธิสตว์ก็บอกว่าถ้าเราถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นฝั่งเราก็จะอาศัยกำลังของบุรุษหรือว่ากำลังของมหาบุรุษนี่แหละถึงไหนก็ช่างจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ประสบผลสำเร็จเปิดช่าง แต่เราก็ยังภูมิใจว่าเราได้พยายามดีกว่าให้คนอื่นเขาต้องมาดูหมิน่นดีกว่าให้ญาติวงสาขาาจ,จะญาติมาดูหมิน่นว่าไอ้นี่มันไม่มีความพ,พยายามเลยนั่งรอความตายอย่างเดียวนางมณีเมฆลาก็ยังพูดให้พระโพธิสัตว์นั้นคลายความเพียรพูดยังไงพระโพธิสัตว์ก็ไม่ยอม ตั้งความหวังตั้งความปรารถนาไว้อย่างเดียวบอกว่าจะต้องไปให้ถึงฝั่งให้ได้ในที่สุดนางมณีแม่กลาก็บอกว่าเออเนี่คนนี้เป็นคนมีความเพียรไม่ย่อท้อต่อปัญหาต่ออุปสรรคแม้กระทั่งทะเลอันกว้างใหญ่มองไม่เห็นฝั่งสักนิดเลยก็ยังมีความพยายามอันนี้แสดงให้เห็น ได้หลายๆในญาติโยมสาธุชนทั้งหลายบางคนเราเกิดมาในโลกนี้ก็มักจะมีปัญหามีอุปสรรคมาให้เราได้มาทดสอบเรามาทดสอบเราว่าเราจะมีความเพียรขนาดไหนก็เหมือนกับที่ท่านบอกที่ท่านว่านะเมื่อมีความมืดความมืดมาปกคลุมสักวันมันก็จะมีความสว่างขึ้นมา ก็เหมือนกับพระมาหาชนกถ้าท่านไม่มีความเพียรเลยนั่งอ้อนวอนนั่งรอดความตายเหมือนกับคนอื่นๆในสำเพานั้นท่านก็คงจะไม่ได้ขึ้นฝั่งก็คงจะไม่ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแต่เพราะพระองค์อาศัยความเพียรของตนเองก่อนพยายามก่อนทำให้สุดความสามารถก่อน ทำจึงทําให้ท่านนั้นสามารถที่ขึ้นฝั่งได้ทีนี้บารมีที่เรียกว่าวิริยบาลมีนี้ถ้าไปเทียบกับหรือถ้ามองไปดูที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเ้า้าวเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์มีเพียบพร้อมญาติโยมสาธุชนทั้งหลายการที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์ไม่ใช่ได้ หนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนที่เขาว่าพระองค์ก็มีปัญหามีอุปสรรคต่างๆนานาแต่พระองค์มีสติมีปัญญามีปรีชาสามารถค่อยแก้ค่อยขัดค่อยอพินิจพิจารณาอาศัยวิริยะบรารมีนี่แหละทำให้ปัญหานั้นทุเลาเบาบางแล้วก็แก้ไขปัญหาได้จนกระทั่งทุกวันนี้ ที่พระองค์งราดมาก็ทําให้อานาปชาราชมีความสุขเพราะฉะนั้นก็ขออนุมโมทนากับทุกทุกส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งคณะสงฆ์จังหวัดอุบลร,ราชธานีทุกอําเภอวันนี้มาหลายสิบอาเภอแล้วก็ขออนุมโมทนากับท่านสุภาพพิมิตรเป่าริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีที่ท่านได้เดินทางมาเป็นประธาน เสียดายวันที่ย5สบห้านี้ท่านไม่อยู่วันที่ย5้านี้ทางคณะสงฆ์จะแสดงในเรื่องของวิธุรบัณฑิตเป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากแล้วก็วิธุรบัณฑิตนั้นได้มอบหลักธรรมไว้สามดีสามดียังไงให้ไปฟังวันนั้นวันนี้ยังไม่กล่าวขออนุโมทนากับท่านทานชายตวีป ท่านในอำเภอสว่างวีรวง์ท่านใจนรงบุญชุ่มท้องถิ่นอำเภอสว่างวีรวง์ท่านวีรศักดิ์ปทุมพิมพ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งโดมท,ท่านคลองศิลป์แสนตวีสุขประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสว่างวีรวง์พันตำรวจโทสมพงษ์เยาวนิตร,รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสว่างวีรวง์ ท่านสมศักดิ์สิริสวัสดิผ์ผู้อำนวยการส่งเสริมพระพุทธศาสนาสำนักง,งานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุบลราชธานีท่านอิสระสมโสภาปลัดอำเภอสว่างวิลวงศ์คุณพนิดาจันทร์ส่องนักวิชาการวัฒนธรรมจำนานงการสำนัก ว่านำจักรวัรดอุบลราชธานีและก็ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกเทศม,มนตรีและหลายพื้นที่ในเขตอำเภอสว่างวิลวง์แล้วก็ญาติโยมสาธุชนที่ได้มาร่วมในกิจกรรมวันนี้ก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายได้น้อมจิตให้เป็นกุศลลอมรวมเอาคุณงามความดีที่พวกเราได้ช่วยกันจัดงานในครั้งนี้ ที่เรียกว่าวัยยาวจมัไมบุญสําเร็จด้วยการช่วยกันขนขวายจัดกิจกรรมนี้ให้เกิดขึ้นอันหนึ่งบุญกุศลที่จะเกิดจากธรรมมัสสวนาามัยที่พวกเราจะได้ฟังพระท่านแหลเป็นทํานองอีสานในมหาชนกชาดกจงมาเป็นจงมารวมกันเป็นกำลังที่สำคัญ ถวถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขอให้พระองค์ทรงกรเกษมสำลามรมีมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นหลักเป็นชัยตาบนานเท่านาน